สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Hatchback eHEV ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่ทำงานด้วยเครื่องยนต์ผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถของลูกค้าเมย์เองเตรียมส่งมอบเช้านี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีเวลาเหลือนิดหน่อยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda City Hatchback eHEV ค่ะ เป็นรถยนต์นะคะ 5 ประตู มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ 98 แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์ และ 109 แรงม้านะคะสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ราคานะคะ 859,000 บาทสำหรับสีนี้ สีขาวแพลตินัม ราคารวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราเฉลี่ยนะคะ ความประหยัดน้ำมันสูงสุด 27 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทั้งแรงและประหยัดอีกด้วยนะคะ เพราะว่าประหยัดกันสูงสุดถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ สำหรับพลังงานทางเลือกรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถเติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และสูงสุด E20 ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะมีให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันทั้งหมด 6 สีด้วยกันค่ะสำหรับสีนี้นะคะ สีขาวแพลตินัมเป็นสีมุกนะคะ เพิ่มค่าสี 10,000 บาท สีเทาโซนิกนะคะ จะออกสีเทาๆฟ้าๆนะคะ เพิ่มค่าสี 6,000 บาท สีเทาเมทิเออรอยนะคะ ก็จะเป็นเทาเข้มนะคะ ออกไปทางเทาดำนะคะ สีเทาเมทิเออรอยไม่ต้องเพิ่มค่าสีค่ะ สีดำคริสตัลนะคะ ก็เป็นสีมุกเพิ่มค่าสี 6,000 บาท และอีก 2 สีนะคะ กับสีแดงอิกไนท์ ไม่ต้องเพิ่มค่าสีนะคะ และสีใหม่นะคะ กับสีน้ำเงิน Brilliant Sporty นะคะ เป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ ก็ไม่ต้องเพิ่มค่าสีเช่นเดียวกัน ในรุ่นนี้นะคะ ดีไซน์การออกแบบไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟ daylight และไฟตัดหมอก ไฟด้านหน้านะคะ จะเป็น Full LED นะคะ เป็น LED ทั้งหมดเลย กระจังหน้านะคะ ดีไซน์สปอร์ตนะคะ เป็นสีดำ มาพร้อมสัญลักษณ์ RS สีแดง และโลโก้ Honda เป็นสีฟ้านะคะ แสดงถึงความเป็นรถยนต์ไฮบริดนะคะ หรือว่าที่เป็น มอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะคะ สัญลักษณ์จะเป็นสีฟ้าค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าของเมย์ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้าง มาแนะนำกันนะคะ มีทั้งเป็นรายการของแถมแล้วก็รายการที่ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะคะ อย่างแรกเลยที่เมย์แถมนะคะ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ของฟิกคูลูกค้าเลือกมาหน้า 40% รอบคัน 60% ค่ะ มีออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็มนะคะ และติดตั้งที่ศูนย์ คิ้วกันสาดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมย์แถมเป็นของ Honda แท้ให้นะคะ ทั้ง 4 ชิ้นติดทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ขอบประตูด้านบนนะคะ คิ้วตกแต่งกันชนหน้านะคะ ตัวนี้เป็นแบบโครเมียม ชิ้นงานนี้นะคะเป็นของแท้เช่นเดียวกัน เมย์แถมให้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ภายนอกคันนี้ยังทำเคลือบแก้วนะคะของ 3M แพ็กเกจนี้ราคาเต็ม 34,000 บาทนะคะ รับประกันให้ 3 ปี แต่เมย์แถมให้นะคะในรุ่นนี้ พร้อมกับทำพ่นกันสนิมให้ด้วยนะคะ พ่นกันสนิมนะคะ ช่างก็จะพ่นบริเวณจุดที่เป็นเหล็กนะคะ ซุ้มล้อแล้วก็ใต้ท้องรถที่เป็นเหล็กทุกจุดนะคะ แพ็กเกจนี้เมย์รับประกันให้ 7 ปีเต็มนะคะ แล้วก็สามารถกลับมาทำซ้ำได้อีกทุก 6 เดือน 14 ครั้งด้วยกันนะคะ สเกิร์ตนะคะ รอบคันตัวนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะคะ เมย์ให้ราคาพิเศษนะคะ ปกติ 20,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าติดตั้งเพิ่มเมย์คิดราคาพิเศษให้ สเกิร์ตนะคะ ชิ้นงานนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ติดที่ด้านข้างของกันชนหน้าทั้งสองฝั่ง ด้านข้างนะคะ และด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะติดด้าน กันชนด้านหลังฝั่งด้านข้างทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ สปอยเลอร์หลัง ตัวนี้ของโมดูโลแท้เช่นเดียวกันแต่เมย์แถมให้นะคะตัวนี้ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เป็นชิ้นงานที่แถมให้ ลูกค้าติดตั้งที่ติดตั้งเพิ่มก็จะมีแค่สเกิร์ตอย่างเดียวนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้แถมให้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดก็เป็นภายนอกนะคะที่ ตกแต่งกันวันนี้นะคะ ที่ลูกค้า สั่งเพิ่มก็จะมีสเกิร์ตนะคะ นอกนั้นจะเป็นรายการแถมทั้งหมดนะคะ ฟิล์ม คิ้วกันสาด คิ้วตกแต่งกันชนหน้านะคะ สปอยเลอร์ เซ็นเซอร์ถอยหลัง เคลือบแก้ว พ่นกันสนิมนะคะ เป็นรายการของแถม เดี๋ยวพาไปดูในรถกันบ้างค่ะ รุ่นนี้มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวิตช์ล็อกปลดล็อกที่มือจับประตูนะคะ มีให้ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ มีกล้องด้านข้างนะคะ หรือว่าเลนวอช สามารถกด ที่ก้านเลนวอชแล้วก็ ภาพจะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียงแบบนี้ค่ะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ส่วนประกอบของ หนังเบาะนั่งนะคะ ก็จะมีทั้งหนังสังเคราะห์หนังกลับนะคะ แล้วก็เป็นกำมะหยี่ ตกแต่งด้วยตะเข็บ สีแดงนะคะ แบบนี้ คอนโซลแผงข้างประตูต่างๆนะคะ ก็จะเป็นหนังตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดง หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ เป็นจอสัมผัสทัชสกรีน ขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ เมนูเป็นภาษาไทยค่ะ สำหรับการรองรับ Apple CarPlay นะคะ ตั้งแต่ iPhone 5 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็รองรับระบบการสั่งการด้วยเสียง Siri นะคะ ตั้งแต่ iPhone 4S ขึ้นไป รองรับ Android Auto ค่ะ ตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไป นอกจากนี้นะคะยังรองรับ Web Link ดู YouTube ได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ถึง 5 เครื่อง แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ USB 2 ตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับหน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ ไม่ธรรมดาเลย รองรับหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ตั้งค่า การตั้งค่าเดี๋ยวนะคะ ปรับนาฬิกาให้เป็นปัจจุบันนิดหนึ่ง 24 ชั่วโมง ปรับนาฬิกาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 23 23 เดือน 8 ค่ะ 2021 ตอนนี้กี่โมงแล้ว 8:17 น.ชั่วโมงก่อน 8:17 น.ตกลงค่ะ การตั้งค่าง่ายๆนะคะ ระบบแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ ปรับ เป็นอุณหภูมิได้ กดออโต้ได้นะคะ ปรับทิศทางแอร์ได้ค่ะ Max Cool เวลาที่ต้องการความเย็นสูงสุดนะคะ ต้องการให้ห้องโดยสารเย็นเร็วๆนะคะ ก็กด Max Cool พัดลมแล้วก็อุณหภูมิก็จะลด ให้เป็นความเย็นสูงสุดนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ eCVT นะคะ ทำงานได้ดีขึ้นกว่า รุ่นเดิมนะคะ ก็คือตอบสนองได้เร็ว ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมี auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ในรุ่นนี้พิเศษ เหมือนเอา ฟังก์ชันเมนูในรถยนต์ Honda Civic Honda Accord มาใส่ใน Honda City นะคะ มาตรวัดนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ ถุงลมนิรภัยมีด้วยกัน 6 จุดนะคะ คู่หน้าม่านถุงลมแล้วก็ที่เบาะนะคะใส่แอร์แบ็ก ในรุ่นนี้นะคะจะมีติดตั้ง Honda Connect นะคะ Generation ที่ 3 นะคะ มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตั้ง TCU เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเลย แล้วก็เรารับประกันให้ 3 ปีเต็มค่ะ ทำอะไรได้บ้างนะคะ Honda Connect ก็จะสามารถค้นหาพิกัดของรถนะคะ เช็คว่าอยู่ที่ไหนนะคะ เพื่อติดตามได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ เช็คสถานะถุงลมนิรภัยนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ระบบก็จะทำงานนะคะ ส่งสัญญาณไปที่ call center เพื่อประสานงานขอความช่วยเหลือได้ทันทีนะคะ Honda Connect นะคะ ติดตั้งมาเลย นอกจากนี้ก็ยังเป็น Remote Control ด้วยนะคะ สามารถล็อก ประตู ปลดล็อกประตูนะคะ เพื่อช่วยในกรณีที่มีเด็กติดอยู่ในรถนะคะ หรือว่าลืมของในรถได้อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลจากตัวรถก็สามารถล็อกปลดล็อกผ่าน Honda Connect ได้อีกด้วยนะคะสำหรับ Remote Control นอกจากนี้ค่ะยังสามารถสตาร์ทรถ เปิดระบบปรับอากาศนะคะ ดับเครื่องยนต์ได้อีกด้วย และ เปิดสัญญาณไฟกระพริบไฟหน้าไฟท้ายได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน การทำงานของ Honda Connect Generation ที่ 3 ที่ติดตั้งมาในรุ่นนี้นะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย อีกหนึ่งความคุ้มค่าที่มีมาในรุ่นนี้นะคะ กับ Honda Sensing Honda Sensing นะคะ ก็จะทำงานด้วยกันทั้งหมด 5 ระบบด้วยกันนะคะ มีอะไรกันบ้าง สำหรับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะคะ หรือว่า Honda Sensing ในรุ่นนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ระบบนะคะ เดี๋ยวมีไปแนะนำข้างนอกดีกว่า ไปดูตัวรถกันบ้างนะคะ Honda Sensing นะคะจะทำงานด้วย กล้องมุมกว้างด้านหน้าตรงนี้นะคะ ทำหน้าที่ตรวจจับนะคะ รถยนต์คนเดินถนนนะคะ ซึ่งมีด้วยกันอย่างที่เมย์บอก 5 ระบบนะคะ ระบบที่ 1 ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกค่ะ ระบบที่ 2 นะคะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ระบบที่ 3 ค่ะ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถนะคะ เมื่อออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบที่ 4 นะคะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบที่ 5 นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนั่นเอง ทั้ง 5 ระบบนะคะ ซึ่ง ติดตั้งมาในรถยนต์ Honda City นะคะ เหมือนเอา Accord ระบบใน Accord ระบบใน Honda Civic นะคะ มาใส่ในรถยนต์ Honda City เรียกได้ว่าคุ้มค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความปลอดภัยนะคะ ความทันสมัยนะคะ ความประหยัดและความแรงของรถนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ สำหรับท่านใดที่ต้องการนะคะ ก็สามารถติดต่อเมย์มาได้นะคะ ในรุ่นนี้ Honda City Hatchback eHEV นะคะ อเนกประสงค์ค่ะ เพราะว่าเป็นรถยนต์นั่ง 5 ประตู แล้วก็พับเบาะได้ด้วยนะคะ เหมือน Honda Jazz พับเบาะได้เพิ่มพื้นที่การวางของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ เบาะ พับแยก 40% กับ 60% หรือจะพับเรียบไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้รายการของแถมด้านใน เมแถมถาดท้ายรถให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแท้ แล้วก็มีหมอนผ้าห่ม หมอนรองคอที่หุ้มเบลต์นะคะ มีแอร์หลังนะคะ รุ่นนี้พร้อมกับช่องจ่ายไฟด้านหลัง 2 ตำแหน่งนะคะ พนักเท้าแขนแบบวางแก้วน้ำได้นะคะ พนักเท้าแขนวางแก้วน้ำได้ 2 ตำแหน่งนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นโครเมียมค่ะ แอร์หลังนะคะ เย็นทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ แล้วก็ ผ้ายางปูพื้นนะคะ เมปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง และที่สำคัญนะคะ ในรุ่นนี้เมพิเศษให้แถม คิ้วบันได LED ให้ด้วยนะคะ ซึ่งหลายท่านคงจะทราบดีนะคะว่าราคาไม่เบาเลยนะคะ ตอนนี้ 3-4,000 บาทเลยทีเดียวต่อชิ้น เป็นของแท้นะคะ เมแถมให้ในรุ่นนี้ สนใจยังไงก็ทักแชทสอบถามเมได้นะคะ ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ รุ่นนี้เป็นล้อแม็กนะคะ เมย์ไม่ได้แนะนำล้อเลยอ่ะ ยางจะเป็นของ Blue Earth นะคะ โยโกฮาม่าค่ะ ขนาดของยางนะคะ 185/55 R16 ล้อแม็กขอบ 16 นะคะ แล้วก็เป็นดิสเบรก 4 ล้อด้วยนะคะ ปกติแล้ว City จะเป็นดิสเบรกหน้าแล้วก็ดรัมเบรกหลังนะคะ แต่ว่าในรุ่นนี้ eHEV ทั้งซีดานแล้วก็แฮชแบ็กดิสเบรก 4 ล้อค่ะ เอาละค่ะ ยังไงก็ท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมช่องทางการติดต่อนะคะ เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ ทักมากันได้นะคะ ส่งแชทมาแจ้งเมย์นิดนึงนะคะ ว่ามาจากช่อง YouTube เดี๋ยวเมย์พิเศษของแถมให้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเมย์ไปเตรียมส่งมอบคันนี้กันก่อนนะคะ ไปเตรียมความพร้อม แล้วก็ ฝากกันไว้กับภาพสวยๆ กับ Honda City Hatchback eHEV คันนี้นะคะ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ อาจพูดผิดอะไรไปบ้างยังไงก็ขออภัยนะคะ ถูกใจหรือได้ประโยชน์จากการดูคลิปเมย์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย แล้วคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเมย์จะมีรถยนต์ Honda รุ่นไหน มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันได้ใหม่ สำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ